ขออนุญาตนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ก่อน
โรงพยาบาลชุมชนภาคเหนือ ขอแสดงความไม่ยอมรับต่อการที่รัฐมนตรีประดิษฐ์ สินธวณรงค์ ที่ยังดื้อรั้นสั่งการให้มีการเดินสายชี้แจงนโยบาย P4P ของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป แม้จะถูกคัดค้านมาตลอดทุกเวทีไม่ว่าที่หาดใหญ่สุราษฎร์ธานีขอนแก่นอุบลราชธานีและที่เชียงใหม่ในวันนี้ เพราะว่า ยืนยันสิทธิอารยะขัดขืนและคัดค้านการใช้ P4P และไม่ยอมรับรัฐมนตรีประดิษฐ์
ฉีกครับ ฉีกครับ
ระบบการแพทย์แบบรัฐสวัสดิการ 3. เครือข่ายโรงพยาบาลชุมชนภาคเหนือ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันการประชุมโครงการผู้บริหารผู้บุคลากรสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2556 ครั้งที่ 5 จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมเกี่ยวกับ การ
ควบคู่ไปกับการ เพราะว่าส่วนต่าง 3,000 ที่สมอาจนี้นะครับ อีก 4 เดือนเกษียณ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าจะพูดแล้วนะครับ ไม่ได้สนใจอำนาจวาสนา แต่สนใจว่าน้องๆรุ่นต่อไปจะอยู่ยังไง
ไม่เห็นด้วยที่กระทรวงสาธารณสุขใช้นโยบาย P4P แทนระบบเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายกับโรงพยาบาลชุมชน ซึ่งจะทำให้หมอในโรงพยาบาลชุมชนและบุคลากรเนี่ย ไม่ทำงานได้ไม่เต็มที่ต้องมาคอยนั่งนับแต้ม อาจจะทำให้หมอเนี่ยลาออกจากชนบทมากขึ้น ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชน